อืม แซ่บคัก ทุกคนโรยหอมเจียวลงไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพอกันแล้ววันนี้ได้ส้มตำ ตำมะฮุ่งใส่ผักบุ้งบุ้งนะคะ ทุกคนแล้วก็มีไก่ย่างเกลือนะคะ ทุกคนเป็นไก่ย่างเกลือ ไก่ทาเกลือแล้วก็ไปย่างนะทุกคนอยากกินแบบนี้แฮมๆจ้ะทุกคนจ้ะ แฮมๆก็คือแห้งๆนะจ๊ะทุกคนนี่ สองชิ้นมีหอมเจียวด้วย โรยลงไปนะทุกคนวันนี้จะกินกับผัก ผักแคลนะคะ ทุกคนผักยอดฮิตช่วงนี้เพราะว่า อัน ไอเห็นเขาฮิตกันนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นผักแคลที่เออเขาเอิ่นอีหยัง ถ้ากินสดวิตามินซีจะสูงนะจ๊ะทุกคน น้องเอมิเลียอยาก say hello ไหมคะ นะ สวัสดีค่ะก่อนมาสวัสดีค่ะท่านผู้ชมกับมาม่าก่อน แนะนำสมาชิกใหม่นะคะ ทุกคนเจ็ดเดือนแล้ว สวัสดีค่ะ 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 มามาม่ากินข้าวก่อนนั่งรอตรงนี้นะคะคุณสวย นี่นะคะ ทุกคนมาจ้ะ แสบๆนำกันวันนี้ คาดว่าจะใช้ตะเกียบนะจ๊ะทุกคนนี่ อืมทุกคนจ้ะ คือสิบได้ใส่ดอกตะเกียบ อืม มาแสบๆนำกันจ้ะเดี๋ยวกินไก่ก่อนเนาะ อืม วุ่นวายกับลูกลูกเพิ่งนอนตื่นก็จะงองแงนิดนึงทุกคนอืมหอนๆเลยแต่ทุกคนจ้ะ ให้มันเย็นก่อน เดี๋ยวลองกินกับผักแคลเขาเลย เขาบอกว่าวิตามินซีสูงนะทุกคน ใส่ผักบุ้งลวกเนาะ อยากกินแบบ <laughs> อืม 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 เหมือนกินใบกระถินไหม อืมเหมือนกินใบกระถิน คิดว่ายอดอ่อนๆมันจะแสบกว่านะทุกคนมา อืม ติดใจต้นขึ้นช่ายฝรั่งนะทุกคนปีนี้จะเอามาปลูกก่อน ให้ปลูกกับอะไรไงให้เขาทุกคนอ่ะ อืม แซ่บๆมาด้วยจ้ะแซ่บๆแซ่บอีหลีมื้อนี้ ใส่พริกแห้งจ้ะ เผ็ดกำลังพอดี พริกสดซื้อมาจากร้านไทยรู้สึกว่ามันเผ็ดเกินไปทุกคน อืม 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 งั้นกินไปเลย ขนมจีนเส้นเล็กเข้ากันฮะ อืม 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 อีกจะคำ เล่นรอมาม่าก่อนลูก <coughs> มาจะด้วย อือหือ อืม เด็ดกินตรงยอดมันก่อนทุกคนล้างแล้วเรียบร้อยค่ะ อืม กินโดนหอมเจียวกับมันดีกัน <laughs> มาทุกคน อืม แซ่บหลาย อืม อืม ยอดอ่อนอร่อยมาก อืม มีดบาด มีดนี่ก็จะคมแต่กับมือของคุณนะทุกคน <coughs> นะ กินไก่ย่างเกลือของเราดีกว่าเย็นแล้ว ใส่แต่เกลือทุกคนแล้วก็ไปย่างให้มันแหมๆ อู้ยังร้อนๆอยู่เลย มา อือหือ อืม อือหือ ของแกก็ตำมะฮุง ตำซั่วข้าวปุ้นของเรา อืม มาหยิบยากแต่เนาะ โอ้แซ่บเลยอยากให้ทุกคนเลยกิน อืม ผักกับแบบหลายแห้งทุกคน ต้องรีบกิน ซื้อผักมาได้ <coughs> อืมคนจ๋าแซ่บ อืม อืม คนสวยของมาม่าน่ารักมาก อืม อืม ไก่ แซ่บเสยใส่แต่เกลือทุกคนจ้ะ แซ่บ มันนี่แบบรสชาติถือปากที่สุดแล้ว หรืออาจจะเป็นเพราะตำใส่พริกแห้งกับบ่รู้จ้ะทุกคน อืมเอานี่ไหมลูก ทำคลิปไปด้วยเลี้ยงลูกไปด้วยจ้าสนุกสนาน มีความสุขอันใดก็เฮ็ดอันนั้นทุกคน <laughs> อืม อืม ไม่ต้องปรุงอะไรเลยใส่แค่เกลือทุกคนแซ่บ แล้วก็ย่างแห้งๆจังเลย <coughs> แบบนัวมากงง น่าจะเกลือมันจะซึมเข้าไปข้างในนะทุกคนเนาะ แซ่บหลายน้องเอมิเลีย อืม ใส่หม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนเดี๋ยวนี้แม่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันแบบ ดุเดือดมากเพราะว่าไม่มีเวลา จับโยนใส่หม้อเลยแบบสะดวกสบายมาก เป็นของที่ควรมีในครัวเรือนทุกคน <laughs> ทาเกลือแล้วก็จับโยนใส่ประมาณ สี่สิบนาทีกินจ่อย จับโยนใส่แล้วแม่ก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ ออกมาก็แทบสุกพอดี ลูกก็นอนเป เปก็เปแบบไกว automatic ซื้อเครื่องมาจากไทย ก็เลยมีเวลาทำคลิปกินทุกคน บอสันกะบ่มีเวลา ดีด้วยช่วงนี้เขานอนเป บางครั้งเขาก็ไม่นอน อืม อืม แซ่บ จ๋า อืม อืม อืมอืม เจ้าอะไรลูก น้องเอมิเลียก็แบบเห็นมาม่ากินก็หิวด้วยตลอด ป้อนข้าวข้าวน้องเรียบร้อยก่อนนอน ป้อนข้าวป้อนข้าวอาบน้ำอืม หลดให้ อืม อืม ใส่เกลือเยอะๆหน่อยทุกคน ซึมเข้าไปข้างในแบบนัวมาก อืม อืมหอม หอมสุดๆ ถึงไหน อืม แซ่บเกินคำบรรยาย อย่าเพิ่งร้องนะคะ อืมอืม อะไรลูก หนูก็นั่งอยู่ตรงนั้นมามีก็อยู่ตรงนี้ หนูจะไปเล่นข้างล่างหืม <coughs> มามีจะปิดคลิปแล้ว ลูกงอแงแล้วทุกคนจ๋า อืมไม่อยากหยุดเลยแซ่บหลาย อืม อืมมามี อามาเสร็จแล้วมามาเสร็จอืม อืม ทุกคน ไก่ย่างเกลือนี่ต้องแบบ ทำดูแซ่บ แซ่บสุดๆนัวมากใส่เกลือเยอะๆหน่อยเห็นไหม ถ้าทุกคนมองดีจะเห็นเกลือ เกลือยังติดไก่อยู่เลยแต่ว่าเกลือตรงนี้มันจะ พอย่างไปจะละลายเข้าไปในไก่แล้วแบบโอ้ยนัวคักพี่น้อง อืมแซ่บเดี๋ยวไปกินต่อ วันนี้ไปแล้วก็ขอบคุณค่ะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิป เป็นกำลังใจให้เราสองแม่ลูกด้วยนะคะแล้วก็ผักแคลนี่ก็แบบกินกับส้มตำมาแซ่บหลายลง ลืมกิน <laughs> รีบ รีบกับลูกวันนี้ไปแล้วขอบคุณค่ะ